ไม่นอย เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเราไม่สามารถเต็มที่ให้ใครอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกแหละว่าเราก็จะกลับมารู้สึกแย่กว่าเดิมอะเหมือนที่สัมภาษณ์ไปว่า พอยิ่งเราเหนื่อยแล้วใช่ปะแล้วเวลามีคนมาขอโทษถ่ายรูปแล้วเราไม่ได้แบบ nice เต็มที่เราอาจจะยิงแบบนี้ฟันค่ะนี่ข้างหน้าประมาณ8ซี่ แต่เราไม่ได้ยิงครบ32อย่างนี้ เขาก็อาจจะแบบทำไมไม่เหมือนในคลิป พอเราไม่ได้เป็นเหมือนในคลิปเนี่ย เขาก็หลังรับหลังเราไปเขาก็พูดเลยเหมือนเขาคงแบบเงื้อไม่เห็นสนุกสดใสเหมือนในคลิปเลย คือเกรซก็ไม่รู้นะ คือวันนั้นไปสัมภาษณ์รายการเกี่ยวกับสุขภาพของพี่วูดดี้นั่นแหละก็พูดคุยเพียงแต่ว่าพี่วูดดี้เขาบอกว่าเออเราเป็นคนมี energy ดีเราก็เลยบอกว่าก่อนที่เราจะมี energy ดีอ่ะเมื่อก่อนเนี้ย เราก็แบบทำงานเหนื่อยใช่ไหมเราทำงานเหนื่อย แต่เราหึบไม่เป็น เวลาบางทีเจอคนเขาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขามีโอกาสเจอเราครั้งเดียวไง แต่เรายังเด็กเธอเข้าใจว่าฉันเข้าวงการตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะแบบว่าเออยิ้มแบบเออแบบอาจจะไม่ได้แบบมีเวลา take time ได้คุยกับเขาหรือได้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าเออบางทีก็อยากจะให้หลาย ๆ คนแบบเข้าใจเราก็เป็นคนปกติคนหนึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนบ้าตลอด เราก็เป็นคนหนึ่งเราไม่ได้เป็นคนบ้าตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้เข้าใจเรามาก ๆ เหมือนกัน แต่ถ้าไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราก็คงจะไม่ได้เข้าใจกันตลอด แต่ก็แค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอะเปิดใจ เราอาจจะไม่ได้เหมือนในคลิปทุกคลิป ทุกครั้งที่เจอ
ล่าสุดเห็นบอกว่ามีโดนบูลลี่แบบตัวจริงไม่น่ารักเหมือนในรูปหรืออะไรคะ ส่งมาตอน 10:45 เลยงงมาก เป็นนักข่าวสายลับของเราค่ะ นักข่าวสายลับ
งงมากเลยนะคะ
เป็นยังไงคะคุณพี่เล่าให้ฟังหน่อยเพราะเรื่องนี้นักข่าวตัวน้อยๆแบบเราไม่รู้จริงๆ
คือเกรซก็ไม่รู้นะ คือวันนั้นไปสัมภาษณ์รายการเกี่ยวกับสุขภาพของพี่วูดดี้นั่นแหละก็พูดคุย เพียงแต่ว่าพี่วูดดี้เขาบอกว่าเออเราเป็นคนมี energy ดี เราก็เลยบอกว่าก่อนที่เราจะมี energy ดีอ่ะ เมื่อก่อนเนี้ย เราก็แบบทำงานเหนื่อยใช่ไหม เราทำงานเหนื่อย แต่เราหึบไม่เป็น เวลาบางทีเจอคนเขาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขามีโอกาสเจอเราครั้งเดียวไง แต่เรายังเด็กเธอเข้าใจว่าฉันเข้าวงการตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะแบบว่าเออยิ้มแบบเออแบบอาจจะไม่ได้แบบมีเวลา take time ได้คุยกับเขาหรือได้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าเออบางทีก็อยากจะให้หลาย ๆ คนแบบเข้าใจแต่เชื่อเถอะว่า ไม่เข้าใจหรอก เพราะฉะนั้นอะหน้าที่ของเราคือต่อให้เราเหนื่อยแล้วอะ เกรซเลยมารู้สึกตัวเองเลยว่า ต่อให้เราเหนื่อยนะแล้วถ้าเราแบบว่าแต่ไม่เคยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่เคยที่จะไม่ให้ใครถ่ายรูปนะ แต่แค่ว่าเราไม่ได้เป็นเราใน energy แบบที่แบบในคลิปสัมภาษณ์กับอสมทแบบเนี้ย เข้าใจปะ ทุกคนอ่ะก็จะคือจะคาดหวังว่ากูเนี่ยเวลาสัมภาษณ์แล้วกูจะต้องแบบอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือจะต้องเป็นเหมือนตอนสัมภาษณ์กับนายเอ็นอย่างงี้
เออ
คิดว่าจะเป็นตลกโปกฮา
คุณผู้ชมเราก็เป็นคนปกติคนหนึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนบ้าตลอด
เราไม่ได้ตลกตลอด
มาอย่างงี้เออมาติดตรงนี้ติด
เราก็เป็น คนหนึ่งเราไม่ได้เป็นคนบ้าตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้อยาก่ให้เข้าใจเรามากๆเหมือนกันแต่ถ้าไม่เข้าใจ
ใช เออ
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราก็คงจะไม่ได้เข้าใจกันตลอด
ถูกต้อง
แต่ก็แค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอะเปิดใจ เราอาจจะไม่ได้เหมือนในคลิปทุกคลิป ทุกครั้งที่เจอ
ปกติเรานอยไหมเจอแบบนี้
นอยไหมไม่นอยเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเราไม่สามารถเต็มที่ให้ใครอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแหละว่าเราก็จะกลับมารู้สึกแย่กว่าเดิมเหมือนที่สัมภาษณ์ไปว่า พอยิ่งเราเหนื่อยแล้วใช่ปะแล้วเวลามีคนมาขอโทษถ่ายรูปแล้วเราไม่ได้แบบ nice เต็มที่เราอาจจะยิงแบบนี้ฟันข้างนี่ข้างหน้าประมาณ8ซี่แต่เราไม่ได้ยิงครบ32อย่างงี้ เขาก็อาจจะแบบทำไมไม่เหมือนในคลิป พอเราไม่ได้เป็นเหมือนในคลิปเนี่ย เขาก็หลังรับหลังเราไปเขาก็พูดเลยเหมือนเขาคงแบบเงื้อไม่เห็นสนุกสดใสเหมือนในคลิปเลยเราก็เลยแบบ
หันไปด่าเลย
ไม่ใช่
เป็นไรนะป้า จะให้ยืนยิ้มมาจากไกลเหรอไม่ใช่คนบ้านะคะก็เลยหันไปด่าเขาเลย
จะเอายังไงอ่ะ
ก็เลยแพ้แว่นใส่เลยแว่นเลย
เราวีนเลยตรงนั้น
ขอที่ยืนให้กูบ้าง พอแล้ว เหนื่อย
อ่ะเราหันไปตอบกลับยังไงคุณแม่
นั่นแหละ เราไม่ได้ตอบกลับอะไรก็พอเขาพูดเสร็จปั๊บเราก็เลยแบบรู้สึกสะอึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยจริงว่ะบางคนเขาแบบ <gasps> จริงด้วยบางคนเขาแบบเขาติดภาพในการที่เราแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คาดหวังว่าเจอเราแล้วก็แบบเขาอยากจะให้เหมือนคลิปที่เขาฟังในห้องน้ำตอนเขากินข้าวหลายคนมาฟังฉันตอนกินข้าวเข้าห้องน้ำเมื่อค่าเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอยาก
คนอยากใครเครียดก็เปิด YouTube เกการก้าวก็ขำแล้ว
น่าตลก เป็นอย่างนั้นไป
อะไรถ้าสมมติเราเจอเกรซ กาญจน์เกล้าเราอยากคุยแบบจอยๆเราต้อง
คุยได้เลยคือเกจะบอกเลยนะ
เข้าหายังไง
คือเข้ามาได้เลย มีคนถามว่า
ว่า
ถ้าอยากเจอเกรซ กาญจน์เกล้าแล้วอยากคุยจอยๆให้ทำยังไง
เออ
ทำไงคะ
ทำยังไงคะ
ตีลังกาเข้ามาหาหรืออะไรหรือว่าพี่เกรซจอยตีลังกาใส่หน่อยอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะ ทักทายเลย
เฮ้ย ได้หมดนะ
เอาอย่างนี้ให้ท่องนะโมย้อนหลัง
อ่ะ
โอ้
ท่องนะโมย้อนหลังคือเป็นโค้ดลับว่าสามารถให้เราเป็นตัวตนได้
ต้องคุยจอยๆเราต้องเปิดโลก
ไม่ได้อะไรเลยค่ะไปมึงไปไหนก็ไปกูเอง สำหรับใครนะคะที่อยากจะแบบม่วนจอยมาเจอกันเราม่วนๆเนี่ยก็ไม่ติดเลยคือเข้ามาพูดคุยได้เลยไม่ต้องแบบว่าอุ๊ยกลัวว่าเขาจะให้ขอถ่ายรูปไหมบางทีเราไม่เห็นไงนึกออกป้าเราก็อาจจะแบบว่าบางทีเราเจอกันหนึ่งครั้งอะ อย่าเพิ่งตัดสิน เจอสักสองก่อนแล้วค่อยด่า
แล้วถ้าครั้งที่สองเป็นเหมือนเดิม
ก็เอาไปด่าเลยลง Facebook จบ ติดลง Twitter เลยลงเลยลงไปเลย จบ อืมใช่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ 9entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ